สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสวยมาเฟียของเรานะคะ ตาเจ็บน้ำตาไหลติ๋งๆเลยค่ะ มาสองวันแล้วเนาะ ไม่รู้โดนอะไรต่อยมา ก็เลยพาไปหาหมอนะคะ ระหว่างทางก็สงสัยจะลืมเจ็บตาค่ะ ตานี่กลมบ้องเลยนะคะ ตื่นตาตื่นใจกับถนนหนทางเหลือเกินนะคะ ตื่นเต้นได้ออกจากบ้านนานๆทีนะคะ อยู่ไม่สุขเลยค่ะ ก็โดนคุณหมอแทงไปสามเข็มนะคะ แล้วก็ให้ยามากินอีกหลายตัวเลยค่ะ หมอบอกว่าปลอกคอนี่เพิ่งเอามาใส่หรือเปล่าครับ เพราะว่าน้องตาอักเสบมากเลย เพราะว่าเขาขยี้ตาเขาเองนะคะ ก็มาถึงก็เนี่ยแหละค่ะ เอาเป็นอาหารเย็นนะคะ เอายาฆ่าเชื้อต้มน้ำ แล้วก็รอให้น้ำหายร้อนก่อน แล้วค่อยมาให้น้องกินได้นะคะ แล้วก็มียาเม็ดอีกหลายตัวเลยค่ะ อันนี้เป็นยาก่อนอาหารนะคะ หมอบอกว่าให้ป้อนอยู่ที่ สองจุดแปด ซีซี สวยพอดมก็เดินหนีเลยค่ะ
สวย
คิดว่าเป็นอาหารหิวข้าว
สวย มานี่มา มากินยาแล้ว มาลูกมากินยาก่อนแล้วค่อยกินข้าว เร็วๆอ่ะ มาเร็วมากินยาแล้วนี่มามา โอเคเดี๋ยวแม่ให้กินข้าวหนูต้องกินยาก่อนนะคะ นั่งลง หนูจะได้หายนะลูก น้องไม่สบาย น้องเจ็บตานะคะ ต้องกินยาฆ่าเชื้อ กินยานะเอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่ต้องคอแข็ง แล้วก็หาย ถ้าหนูไม่กินมันก็ไม่หายนะคะ เก่งมาก หนูเก่งมาก หนูเก่งมาก หนูเก่งที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวมาให้กินข้าว จะต้องกินอันนี้ก่อนอาหารก่อน
วันนี้เราก็จะตามใจน้องนะคะ เพราะว่าน้องได้กินอาหารรสโปรดของเขานะคะ ก็คืออาหาร
หนูไม่เอา
กระป๋องนะคะ เป็นปลา ถือว่าไม่สบายเนาะ ก็เลยแบบจัดให้สักหน่อย ค่าเสียหายวันนี้นะคะ อีแม่จุกมากเลยค่ะ แปดร้อยสี่สิบบาท แต่ก็ต้องจ่ายนะคะ เพื่อน้องจะได้หายไม่งั้นอาจจะตาบอดนะคะ น้องกินอาหารได้ ก็ถือว่าอาการไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าปกติแล้วธรรมชาติของแมวถ้าป่วยจะไม่ชอบกินอาหาร แต่นี่น่าจะไม่เกี่ยวกับความหิวนะคะ ตาก็ส่วนตากระเพาะก็ส่วนกระเพาะโชคดีไป รอดแน่นอนจ้า สวยมาเฟียของมาม่าจอมขี้ดื้อ จอมจับสัตว์ในบ้าน จิ้งจกแมงสาบแมงเม่าเอาทุกอย่าง จนตาเจ็บทุกคนค่ะ
มาม่าขอฝากบอก เอฟ ซี หน่อย เป็นกำลังใจให้สวยด้วยนะ เดี๋ยวสวยจะกลับมาร่าเริงเหมือนเดิม